สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับรายการ One Day Trip in กรุงธนบุรีค่ะ กับวิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพค่ะ ซึ่งวิทยาลัยนี้นะคะ เป็นวิทยาลัยเฉพาะทางค่ะ มี สิบ สาขาวิชา และสาขาที่น่าสนใจมากๆในวันนี้นะคะ ก็คือสาขาการท่องเที่ยวค่ะ และวันนี้นะคะเราก็ไม่ได้มาตัวคนเดียวค่ะ เรามากับหัวหน้าแผนกวิชาการท่องเที่ยว เดี๋ยวเชิญอาจารย์มาเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ครูภารดากล่อมหมุนนะคะ หรือว่าครูสาวค่ะ หัวหน้าแผนกวิชาการท่องเที่ยว วิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านนะคะไปเที่ยวชมนะคะ Day Trip in ธนบุรีค่ะ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวประวัติศาสตร์นะคะ แล้วก็มีเด็กๆมัคคุเทศก์ของเราค่ะ พาชมด้วยนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ข้ามฟากนะคะ จากฝั่งท่าเตียนค่ะมาอยู่ที่ฝั่งธนแล้วนะคะ และที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะคะ นั่นก็คือวัดอรุณนั่นเอง และน้องๆสองคนนี้นะคะ เป็นมัคคุเทศก์ที่จะมานำเที่ยวในวันนี้ค่ะ ให้น้องๆแนะนำตัวเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวทัชนกคมวิกุลนะคะ หรือชื่อเล่นน้องข้าวตังค่ะ
สวัสดีอีกรอบนะครับ ผมนายธนาวัฒน์เที่ยงเกตหรือชื่อเล่นนะครับน้องเม่นครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้ววันนี้นะคะ น้องๆทั้งสองคนนี้นะคะ จะพาเราไปศึกษาประวัติศาสตร์ที่นี่กันค่ะ ช่วยนำไปเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
เข้ามาด้านในวัดแล้วนะคะ สิ่งที่สงสัยมากๆเลยตอนนี้นะคะ ก็คือด้านหลังที่เห็นอยู่นี้ค่ะ มีประวัติความเป็นมายังไงบ้างคะน้องเม่น
ครับพี่ไอครับประวัติความเป็นมานะครับรัชกาลที่สามนะครับท่านได้นำสินค้าไทยไปขายยังกับกับคนจีน แล้วก่อนเดินทางกลับเรือมีความโคลงเคลงเป็นอย่างมากครับท่านจึงได้เห็นตุ๊กตาจีนตัวนี้นั่นเองนะครับพี่ไอพระองค์ได้ไว้ใต้ท้องเรือเพื่อถ่วงเรือนั่นเองนะครับชาวบ้านนะครับเรียกกันว่าตุ๊กตาอับเฉาจึงได้นำมาตกแต่งประดับประดารอบวัดต่างๆหนึ่งนั้นก็คือวัดอรุณนั่นเอง
ค่ะวัดอรุณราชวรารามนะคะ เดิมมีชื่อว่าวัดมะกอกค่ะ โดยตั้งชื่อตามตำบลที่ตั้งนะคะ และก็ได้มีการเปลี่ยนเป็นชื่อวัดแจ้งค่ะ เพราะว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะ ทรงตั้งราชธานีที่กรุงธนบุรีค่ะ เมื่อปีพศ สอง พันสามร้อย นะคะ จึงได้พระราชทานนามใหม่ว่าเป็นวัดแจ้งค่ะ วัดแห่งนี้นะคะ เป็นวัดที่ประจำรัชกาลที่สองนะคะปางแห่งนี้นะคะ เป็นทรงฝักข้าวโพดและภายในพระปางนะคะ จะประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของรัชกาลที่สองค่ะ ต่อมานะคะ รัชกาลที่สามนะคะ หรือพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ย ท่านก็ได้นำถ้วยชามเบญจรงค์เคลือบห้าสีนะคะ มาประดับประดาทางพระปรางค่ะ
และจุดที่สองที่เราพามานะคะ นั่นก็คือวัดระฆังค่ะ วัดนี้มีความสำคัญมีประวัติเป็นมายังไงบ้าง ถามน้องข้าวตังกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะพี่ไอซ์คะวัดระฆังแห่งนี้นะคะ สร้างขึ้นในสมัยธนบุรีค่ะ และต่อมานะคะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหานะคะ ท่านก็ได้ยกให้วัดแห่งนี้นะคะ เป็นวัดอารามหลวงค่ะ และก็ให้เป็นที่ประทับของสมเด็จพระสังฆราชทั้งสี่พระองค์เลยค่ะ และสถาปัตยกรรมที่สำคัญมีอะไรบ้างคะน้องเม่น
ครับพี่ไอแล้วก็พี่ข้าวตังนะครับสถาปัตยกรรมที่สำคัญจุดที่หนึ่งก็คือระฆังด้านหลังเรานั่นเอง จุดที่สองคือสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี จุดที่สามคือพระอุโบสถ พระอุโบสถนะครับพระประธานคือพระปางสมาธิ สร้างขึ้นด้วยเนื้อทองสำริด และเชิญพี่ไอและก็พี่ข้าวตังนะครับไปกราบไหว้สักการะบูชาพร้อมๆกันครับ
งั้นไปเลยค่ะ และหลังจากที่เราเข้าวัดทำบุญกันมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ เราก็อิ่มบุญกันแล้วใช่ไหมคะ เรามาอิ่มท้องกันต่อเลยค่ะ เราอยู่ที่วังหลังค่ะ วังหลังนะคะ ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งค่ะ ที่มีของกินและที่ช็อปที่ชิมหลากหลายมาก โอ๊ยตอนเนี้ยแบบหิวมากเลยค่ะ ตอนเนี้ยมีอะไรให้กินบ้างอะคะ
ค่ะพี่ไอคะตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านอรไทยซูชินะคะ ซึ่งเป็นร้านที่ดังที่สุดในย่านนี้เลยค่ะ
ครับ และพี่ไอซ์กับพี่ข้าวตังครับเดินตามผมมาเลยเดี๋ยวผมจะพาไปชิมนะครับ
ไปเลยค่ะ
ไปเลยครับ
มาวังหลังทั้งทีนะคะ ต้องไม่พลาดร้านนี้เลยค่ะอรไทยซูชิค่ะ และตอนนี้นะคะ เจ้าของร้านก็อยู่กับเราแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับครับ วังหลังนะครับเป็นชื่อวังเก่านะครับ มีวังหน้าวังหลังนะครับ แต่คนที่มาทานซูชิที่วังหลังครับหนึ่งก็คุณภาพรสชาตินะครับ ส่วนที่ เรามีเพิ่มเติมตอนนี้ก็กำลังถ่ายทำรายการเมนูอยู่นะครับ ก็มี ทาโกยากินะครับ ซูชิมีห้าบาทเจ็ดบาทสิบบาทนะครับตามที่เราขายอยู่ประมาณสิบเจ็ดปีมาแล้วนะครับแล้วก็ไม่มีว่าปรับราคาอะไรนะครับเพื่อที่ว่าต้องการ เอาใจผู้บริโภคลูกค้านะครับเราขายเน้นคุณภาพในส่วนที่ วัตถุดิบอย่างปลาแซลมอนนะครับก็เป็นปลาฟิตน้ำแข็งมานะครับก็คือระดับเกรด เอ เหมือนกันนะครับอ่านี่คือส่วนปลานะครับ
และปกติร้านเปิดปิดกี่โมงบ้างคะ
เปิดเก้าโมงนะครับปิดหนึ่งทุ่มนะครับเก้าโมงเช้าเปิดทุกวันนะครับเปิดทุกวันหยุดเฉพาะเทศกาลสงกรานต์อย่างเดียวนะครับเจ็ดวันนะครับหนึ่งปี
และปกติคนเยอะตลอดเลยไหมคะ
คนจะเยอะก็เสาร์อาทิตย์วันธรรมดาก็เยอะ ก็พอสมควรแต่ถ้าเยอะมากก็เสาร์อาทิตย์ตักฤกษ์นะครับ
แล้วนอกจากเมนูซูชิแล้วเนี่ยได้ข่าวว่ามีเมนูใหม่ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับจะมีเมนูพวกข้าวหน้าต่างๆนะครับพวกข้าวหน้าสลัดนะครับ พวกปิ้งย่างนะครับส่วนที่ทำเพิ่มมานะครับ
เออพวกข้าวต่างๆนี้เมนูอะไรที่ขายดีที่สุดคะ
ที่มองก็น่าจะเป็นพวกข้าวหน้าปลาไหลข้าวหน้าปลาแซลมอนนะครับ นะครับเป็นข้าวหน้าต่างๆนะครับข้าวหน้าเนื้อนะครับ
เดี๋ยวยังไงนะคะ สุดท้ายนี้จะให้คุณนุนะคะ ฝากร้านนิดนึงว่าถ้าเกิดว่าใครจะมาอรไทยซูชิเนี่ยต้องเดินทางยังไงบ้างคะ
เดินทางได้หลายหลายทางนะครับมีทางเรือนะครับทางเรือเรือด่วนนะครับมีเรือข้ามฟากนะครับจากท่าพระจันทร์ทาง รถก็ส่วนมากตรงนี้ที่สำคัญที่จอดรถมันจะมีน้อยแต่คุณผมแนะนำก็คือมารถแท็กซี่นะครับสะดวกนะครับรถเมล์ก็มีบ้างบางสายห้าเจ็ดนะครับประมาณ สามสี่ สายนะครับรถเมล์
ค่ะยังไงให้คุณนุเจ้าของร้านนะคะ พูดเชิญชวนให้ทุกคนมาทานซูชิที่นี่กันหน่อยค่ะ
ครับก็เรียนเชิญคุณลูกค้านะครับที่ให้การอุปการะคุณทางร้านนะครับอรไทยซูชิวังหลังนะครับเราก็ มีเมนูใหม่ๆเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็เน้นเรื่องคุณภาพนะครับบริการนะครับก็เรียนเชิญคุณลูกค้านะครับทุกเพศทุกวัยนะครับเรายังยินดีต้อนรับลูกค้าอยู่เสมอนะครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวยังไงนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณนุมากๆนะคะที่ให้เกียรตินะคะและเดี๋ยวเราจะมาทานซูชิกันเลยค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับ ครับ
นี่ค่ะ มาวังหลังทั้งทีนะคะ สิ่งที่พลาดไม่ได้อีกหนึ่งอย่างนะคะ นั่นก็คือวังหลังเบเกอรี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพี่ไอซ์ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่วังหลังเบเกอรี่ค่ะ ร้านนี้นะคะเป็นร้านขนมปังที่เปิดมานานแล้วมากนะคะ เป็นเจ้าเก่าร้านดังเลย เรียกได้ว่าถ้าเกิดใครที่มาวังหลังแล้วไม่ได้มาร้านนี้นะคะเรียกว่ามาไม่ถึงวังหลังเลยนะคะพี่ไอซ์
ใช่แล้วค่ะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ เราอยู่กับเจยงวังหลังค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ร้านวังหลังเบเกอรี่อยู่มานานกี่ปีแล้วคะคุณแม่
วังหลังเบเกอรี่อยู่มาสามสิบกว่าปี
โอ
แต่ที่ทำมาคือห้าสิบกว่าปีแล้ว
้ โอ้มีสาขาที่ไหนบ้างคะ
สาขาก็มีท่าช้าง ศิริราช ต้นจันทร์ แล้วก็ตอนนี้จะเปิดอีกสาขาหนึ่งก็คือ วัดสิงหไกรสอน วังหลังสิบเจ็ด
อืม อะไรคือจุดเด่นที่ทำให้วังหลังเบเกอรี่อยู่มานานถึงทุกวันนี้คุณแม่
ขนมให้มันนิ่มนุ่ม นิ่มที่สุดในโลก
โอ้
แช่ตู้เย็นไม่แข็งสูตรนิ่ม
ไส้ไหนขายดีที่สุดคะ
ขายดีก็มีสี่ไส้หมูหยอง
ค่ะ
รวมแฮม ลูกเกด เนยสด ที่ขายดีที่สุด
อืมขายดีที่สุด
เป็นไส้หลัก
เปิดปิดกี่โมงบ้างคะ
เปิดก็ประมาณเจ็ดโมงครึ่งแปดโมง
ค่ะ
ปิดก็ห้าโมงเย็นหกโมง ถ้าขนมหมดก่อนก็ปิดเร็ว
อืม สุดท้ายนี้นะคะ อยากให้คุณแม่ฝากนิดนึงค่ะว่า ถ้าอยากจะกินวังหลังเบเกอรี่เนี่ย เชิญชวนแฟนๆมาให้กินหน่อยค่ะ
เชิญชวนก็วังหลังก็คนเยอะนะ ไม่ใช่มีขนมปังแม่อย่างเดียว
อืม
มีเยอะแยะไปหมด
อุ๊ยแม่ขายเผื่อคนอื่นด้วยใช่ไหม
<laughs> ไม่หรอกมันก็หมายถึงว่าวังหลังอะคนเยอะ ถ้ามาเข้ามาในเนี้ยของเยอะมาก
ค่ะ
มาซื้อมากินได้ทุกอย่าง
ค่ะ
ขายดีทุกอย่าง
ค่ะ
แล้วของแม่ก็ขายดีหน่อยเพราะว่ามันเป็นขนมปังสูตรนิ่ม แช่ตู้เย็นไม่แข็งแล้วก็นิ่มที่สุดในโลก
โอเค การันตีว่าอร่อยเลย อร่อยมากๆ
แช่ตู้เย็นก็ไม่แข็ง
โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณเจยงวังหลังมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้ายังไงอย่าลืมนะคะ ใครชอบขนมปังสายขนมปังนะคะ ต้องไม่พลาดค่ะ เจยงวังหลังเบเกอรี่ค่ะ จุดสุดท้ายที่เราพามาในวันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมาฝั่งธนบุรีแล้วนะคะ ก็ห้ามพลาดเลยค่ะ ก็คือสถานีรถไฟกรุงธนบุรีค่ะ ที่นี่มีประวัติความเป็นมายังไงบ้างคะ
ครับพี่อาร์และพี่ข้าวตังครับจุดสุดท้ายที่เราจะมาครับก็คือสถานีรถไฟกรุงธนบุรี เป็นเส้นทางสัญจรตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันโดยการใช้ทางบกนั่นเองครับเอิมไม่ทราบว่าพี่ข้าวตังพอจะรู้เกี่ยวกับเรื่องราวหรือว่าอะไรไหมครับ
ค่ะน้องแม่พี่ไอคะที่นะคะมีตำนานรักชายหญิงคู่หนึ่งค่ะ ชื่อว่าโกโบริและอังสุมารินค่ะนั่นคือเรื่องคู่กรรมนั่นเองนะคะ ซึ่งโกโบริเป็นชาวทหารญี่ปุ่น ส่วนอังสุมารินเนี่ยเป็นชาวไทยค่ะสองคนนี้นะคะเขาได้เกิดมีความรักกันซึ่งอังสุมารินนะคะ มีความเกลียดชังญี่ปุ่นมากๆ แต่โกโบรินะคะแอบชอบแอบรักอังสุมารินค่ะ ต่อมานะคะทั้งสองเขาก็ได้แต่งงานด้วยกัน แต่จากนั้นนะคะพอเกิดสงครามโลกครั้งที่สองขึ้นมานะคะ โกโบริก็ได้ปกป้องอังสุมารินด้วยความรักนั่นเองค่ะ นี่เป็นตำนานคร่าวๆของสถานีแห่งนี้นั่นเองค่ะ
วันนี้นะคะเรียกว่าฟ้ามืดแล้วค่ะ ไอแล้วก็น้องๆเนี่ยนะคะ ไปตะลุยมาทั้งวันเลยค่ะ ต้องขอขอบคุณน้องๆมากๆนะคะ ที่วันนี้พาพี่ไอไปเที่ยวค่ะ เราไปที่ไหนกันมาบ้างนะคะ
ค่ะ ที่แรกนะคะก็คือวัดอรุณค่ะ วัดที่สองค่ะวัดระฆังค่ะ และที่สามก็คือสถานีรถไฟธนบุรีนะคะ และที่สี่ค่ะคือวังหลังค่ะ
แต่ละสถานที่เนี่ยเราได้รับความรู้และมีประวัติศาสตร์ที่น่าเรียนรู้มากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ และท่านผู้ชมล่ะครับ ได้รับความเรียนรู้เกี่ยวกับที่เราไปเป็นมัคคุเทศก์หรือเปล่าครับ ซึ่งเป็นที่น่าสนใจอย่างมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ คือวันนี้นะคะ ตัวไอเองก็รู้สึกว่าได้รับความรู้นะคะ จากสถานที่ต่างๆ มากเลย คือไม่คิดเลยว่าประเทศไทยของเรานะคะ จะมีประวัติศาสตร์ที่น่าเรียนรู้ขนาดนี้ค่ะ ยังไงวันนี้นะคะพี่ไอต้องขอขอบคุณมัคคุเทศก์ตัวน้อยนะคะ ทั้งสองคนนี้นะคะ แล้วยังไงรายการ One Day Trip in กรุงธนบุรี จะมาอีกเมื่อไหร่ยังไงต้องรอติดตามนะคะสำหรับวันนี้พวกเราสามคนลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ